มึงฟังเขาพูดจบยังไม่ได้เลยแตงโม มันให้เกียรติยังไง บอกว่าผมอยากพัฒนาผู้ชายไทย กูยังไม่เห็นมึงพูดเรื่องพัฒนาในเรื่องของพัฒนาชีวิตพัฒนาการงานการเงินยังไม่เห็นมึงพูดสักอย่างเลย สิ่งที่กูเห็นมึงพูดคือ กดขี่ผู้หญิงกดขี่ผู้หญิงพูดแต่เรื่องผู้หญิง มึงหมกมุ่น คิดดีๆแตงโม จะทำอะไรในประเทศเนี่ยไม่ใช่ประเทศมึงนะ สุดโต่ง
นี่ครับผู้ชมเป็นมุมมองทางฝั่งเพื่อนสนิทนะครับแต่ต้องบอกเป็นอดีตแล้วเพราะคุณสมคริสนะครับเปิดเผยในคลิปว่าได้ตีตัวออกห่างมาจากแตงโมเทคมีเอาท์แล้วตามมาต่อครับผู้ชมครับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์หลายวันที่ผ่านมาในรายการ Take Me Out ถ้าใครติดตามครับหนุ่มอเมริกันวัย 22 ปีนะครับอยู่ประเทศไทยมา 5-6 ปีครับแต่พูดไทยชัดเจนคือไปออกรายการ Take Me Out รายการหาคู่ครับแต่มีทัศนคติที่ตัววิพากษ์วิจารณ์ครับก็คือ mindset ค่อนข้างห่วยนะครับมีการออกความเห็นในรายการเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นผู้สร้างเขามองแบบนี้นะครับผู้หญิงเนี่ยคือผู้ตามผู้ชายเป็นผู้นำผู้หญิงเนี่ยควรจะเป็นแม่ศรีเรือนผู้หญิงดีๆเนี่ยจะมีผู้ชายแค่คนเดียวแต่ผู้ชายเนี่ยจะมีผู้หญิงหลายคน ผู้หญิงเนี่ยให้ผู้ชายได้ในเรื่องทางเพศผู้ชายก็ให้การดูแลผู้หญิงต้องดูแลปกป้องและเป็นสามีที่ดี แต่ถ้าผู้ชายมีเงินมีงานมีกำลังมากพอที่จะ เลี้ยงผู้หญิง สามารถมีเมียกี่คนก็ได้พูดตรงๆคุณผู้ชมเขาบอกแบบนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายแน่นอนว่าสาวโสดเนี่ยแห่แบล็คเอาท์ดับไฟกันพรึบพรับไปหมดจนมีดราม่าเกิดขึ้นว่าเฮ้ยทำไมมีทัศนคติแบบนี้ นะที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่อเมริกันนี่เป็นคำพูดของเพื่อนก็คือคุณสมคริสที่เคยทำรายการ English Please ด้วยกันออกมาเตือนสติและยอมรับว่าเพื่อนคนนี้ก็คือแตงโมเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะจนตนเองเนี่ยตีตัวออกมาห่างแล้วด้วย mindset ทัศนคติที่ย่ำแย่ครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผม ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้อยากจะมาชี้แจงนิดหน่อยนะครับผมหลังจากที่วันเสาร์ที่แล้วมีแตงโมไปออกรายการ Take Me Out ก็อยากจะบอกว่านั่นคือสาเหตุที่ทางเรา English Please และตัวผมเองเริ่มถอยห่างออกจากเขาเพราะว่าความคิดของเขาเริ่มสุดโต่งเกินไปเขากลายเป็นแบบ ball of energy ที่ negative ball of negativity ก็คือ negative มากอยู่ ไม่ชอบความคิดอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจแล้วถ้าเกิดใครดูพอดแคสต์ของเขามีตัวผมไปร่วมเป็นพิธีกรอยู่ในตอนนั้นผมไปร่วมเพราะว่าเขาตื่นเต้นแล้วเขาอยากจะให้มีคนมาช่วยเป็นพิธีกรให้หน่อย ผมก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวผมไปช่วยแล้วพอยิ่งได้ฟังความคิด ของแตงโม ผมก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าไม่ใช่ จริงๆเสียดายที่ไปทำพอดแคสต์ด้วยด้วยซ้ำแต่ถ้าใครดูก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ เห็นด้วยกับเขาเสมอไปผมคิดว่าการให้เกียรติผู้หญิงเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วที่บอกว่าผู้ชายก็อยากมีหลายคนทุกคนหมดกูบอกให้เลยไม่เอาแล้วมีคนเดียวก็พอแล้ว มัน เราจะไปเหมารวมไม่ได้ว่าผู้ชายทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเข้าใจปะ เพราะมันไม่เหมือนกันหมด ความสวยงาม ของมนุษย์คือการที่เราไม่เหมือนกัน เราแตกต่างกันทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าเหมารวมว่าผู้ชายก็อยากมีหลายคนหมดผู้หญิงก็เป็นอย่างนั้นผู้ชายก็เป็นอย่างนี้คุณพูดเหมือนมันเป็นแฟกต์แต่มันเป็นความคิดคุณเอง แล้วบอกว่า แบบผมให้เกียรติผู้หญิง มึงฟังเขาพูดจบยังไม่ได้เลย แตงโม มันให้เกียรติยังไง บอกว่าผมอยากพัฒนาผู้ชายไทย กูยังไม่เห็นมึงพูดเรื่องพัฒนาในเรื่องของ พัฒนาชีวิตพัฒนาการงานการเงินยังไม่เห็นมึงพูดสักอย่างเลย สิ่งที่กูเห็นมึงพูดคือ กดขี่ผู้หญิงกดขี่ผู้หญิงพูดแต่เรื่องผู้หญิง มึงหมกมุ่น คิดดีๆแตงโม จะทำอะไรในประเทศเนี่ยไม่ใช่ประเทศมึงนะ สุดโต่งเกิน เมื่อก่อนมันเคยน่ารักกว่านี้แล้วไปแบบ กลายเป็นชายแท้ มัน ไม่ใช่ ชายแท้เขารู้จักวางตัวกว่านี้ มึงแค่เด็กอายุ22ที่คิดว่าเข้าใจโลกทุกอย่างแล้ว แต่ โลกมันเป็นมากกว่าที่คุณเข้าใจมากๆอยากพูดอะไรก็พูดแต่ อย่าเหมารวม อย่าพยายามให้ทุกคนเป็นเหมือนคุณเพราะทุกคนไม่เหมือนคุณอันนั้นคือการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล มันไม่ฉลาดเอาซะเลย แล้วก็จะเกรงไปไหนในรายการ เกรงชิบหายเลยดูแล้วอึดอัด หางเสียงอะครับ ครับมีไหม คือหรือพูดแล้วมันอ่อนแอเหมือนที่บอกว่ายิ้มไม่ได้ยิ้มแล้วทำให้อ่อนแอ อย่างเงี้ย ครับก็การพูดครับก็ทำให้อ่อนแออะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบเก๊กเท่ห้วน อย่างนี้เหรอ ไปทำความเข้าใจใหม่นี่มึงไม่ได้อยู่อเมริกามึงอยู่ประเทศไทย ช่วยให้เกียรติประเทศและคนในประเทศเขาด้วย ช่วยให้เกียรติภาษาของเขาหน่อยที่เรียนมาตั้งหลายปี ก็ ทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่รู้ไว้ด้วยว่าการมี action อะไรบางอย่างมันก็จะมี reaction ตามมา เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรไว้ มันก็จะมีสิ่งที่เกิดตามมา แต่ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ดี ก็ลองมองกลับมาที่ตัวเองก่อนละกันว่าเป็นเพราะว่าความคิดของเรามันไม่ดีหรือเปล่าเราก็เลยเจอสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิต ก็ ไปคิดเอาเอง